รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับซึ่งเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้มีการสัมมนาทางวิชาการพุทธศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ หกสิบห้า ขึ้นก่อนพิธีประสาทปริญญาครับซึ่งการสัมมนาทางวิชาการนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก่อนจะมีพิธีประสาทปริญญาซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสอง สิบสาม ธันวาคมครับในการนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติกวีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้บรรยายในหัวข้อบทบาทมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกับการพัฒนาจิตใจและสังคมครับซึ่งถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญที่ทำให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้สามารถที่จะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพให้เกิดขึ้นในสังคมครับสำหรับบรรยากาศนั้นเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
วันนี้ก็จะมา สรุปผลการดำเนินงานพันธกิจตามพันธกิจโดยเฉพาะประเด็นเรื่องการ บริการวิชาการ แล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกัน มจรของเรานั้นปีนี้หนึ่ง ร้อยสามสิบสามปีแห่งการสถาปนา มีความ เจริญเติบโตก้าวหน้า ในทุกๆด้าน กล่าวเฉพาะ ด้านของการขยาย ส่วนงานจัดการศึกษา ให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆของประเทศ และยังมีบางส่วนไปอยู่ในต่างประเทศเนี่ย ในชั้นนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามปีของมจรของเราถือว่า ได้มีส่วนงานที่จัดการศึกษา กระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วทำงานให้บริการวิชาการ ทางด้านต่างๆครอบคลุมพื้นที่ ของประเทศท่านจะเห็นว่า ปีนี้มา รับ ปริญญาบัตร พิธีประสาทปริญญาก็อาจจะน้อยกว่าปีที่ผ่านๆมา ด้วยเหตุ ปัจจัยหลายประการ แต่ว่า หลายๆท่านก็เฝ้าดู กิจกรรม ทางช่องทางต่างๆเราได้มีพื้นที่ จัดการศึกษาทั่วประเทศแล้วมีความเป็น มิตรเป็นสหายการทำงานร่วมกันมา อนุโมทนาบุญ ร่วมกัน ประเด็นที่อยากจะ สื่อความให้พวกเราได้อนุโมทนาบุญร่วมกันในวันนี้มีอยู่สักห้าเรื่องถ้าเวลา พอจะมีก็คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องของบทบาทในการจัดการศึกษาโดยเฉพาะในส่วน ของการพัฒนาพระสงฆ์ไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ สถาบันอุดมศึกษา ในประเทศไทยทั้งของรัฐและเอกชน มีหนึ่งร้อยเจ็ด สิบห้าแห่ง ทั่วประเทศ ผู้ที่อยู่ในระบบ สถาบันอุดมศึกษากำลังศึกษาทุกระดับตั้งแต่ปริญญาตรีถึง ปริญญาเอก ทั่วประเทศเนี่ย ข้อมูลตัวเลข ก็คงอยู่ประมาณสองล้านถึงสองล้าน คนทั่วประเทศ ใน สองล้านคนทั่วประเทศเนี่ยมีนิสิตของมจร อยู่ประมาณ สองหมื่น แต่เอาตัวเลขกลมๆเนี่ยจากสองล้านนี่ สองหมื่น ก็คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ศึกษาอยู่ใน สถาบันอุดมศึกษา ทั่วประเทศนัยยะสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่า แม้จำนวนเปอร์เซ็นต์จะไม่มาก สองหมื่น จากสองล้านเนี่ย แต่ว่า นิสิตนักนิสิตที่มหาจุฬาจัดการศึกษาให้ เป็นพระเจ้าพระสงฆ์เสียเป็นส่วนมากถ้าไม่มี มหาจุฬา เข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของการจัดการศึกษา พระสงฆ์ ในปัจจุบันนี้การบริหารงานต่างๆซึ่ง มีเหตุปัจจัยภายนอก เข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นจำนวนมากเนี่ย การบริหารงานคณะสงฆ์ ก็คงจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก พูดถึงเรื่องการทำแผนยุทธศาสตร์การทำกลยุทธ์การทำแผนงานโครงการ การบริหารงานจัดการต่างๆ ก็คงจะไม่ทันกับสถานการณ์ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ในปัจจุบันนี้ ซึ่ง ผิดจากครั้งอดีตที่ผ่านมาเนี่ยได้อย่างชัดเจน โครงการต่างๆที่ทางฝ่ายบ้านเมืองเมื่อก่อนนี้จัดทำโครงการพัฒนาสังคมประเทศชาติ หลายๆเรื่องทำเสร็จแล้วก็อยู่ได้ไม่นาน ก็จางหายไปหลายๆโครงการ แต่ว่าปัจจุบันนี้ทางฝ่ายบ้านเมืองทำโครงการในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมก็ดี ในเรื่องการบริหารจัดการประเทศชาติที่จะให้มีความมั่นคงยั่งยืน ในส่วนที่เกี่ยวกับพระศาสนาเนี่ย ก็ได้มาเชื่อมโยงกับทางการคณะสงฆ์และทางคณะสงฆ์ก็ได้มอบ ให้ทางมหาจุฬาได้ไปช่วยดำเนินการ ส่วนหนึ่ง ซึ่งทำให้เกิดพลังขับ เคลื่อนได้ อย่างมีประสิทธิภาพ มจรนั้น ผลิตบัณฑิต ในรูปแบบของสถาบันอุดมศึกษา เจ็ดสิบสาม ปี มีผู้สำเร็จการศึกษา เจ็ดหมื่นสามพัน ยี่สิบสี่ รูปคน ถ้านับเป็นรุ่น ปริญญาตรี หกสิบห้า โท สามสิบ เอก สิบหก แยกผู้สำเร็จการศึกษาในแต่ละส่วนเนี่ยปริญญาตรี หกหมื่นสองพัน ปริญญาโท แปดพัน ปริญญาเอก สองพัน ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ยถ้าเอาตาม แนวทางที่มจรได้ จัดการศึกษามา เจ็ดหมื่นสามพัน ก็มีพระเจ้าพระสงฆ์ ที่สำเร็จการศึกษา ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นคฤหัสถ์ญาติโยม ไอเนี้ยถ้าไม่มีมจรเนี่ย จำนวนพระสงฆ์ที่สำเร็จการศึกษาตามวิทยาการสมัยใหม่ อาจจะมีไปเรียนในมหาสถาบันอุดมศึกษาข้างนอกตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างแต่ว่าก็ไม่มาก เนื่องจากว่าหลายท่านก็ไม่สะดวกที่จะไปศึกษา รวมกับคฤหัสถ์ญาติโยมทั่วๆไป มาศึกษาที่มจรเนี่ยทั้งรูปแบบการจัดการศึกษารายวิชา ผู้บริหารครูบาอาจารย์และวัฒนธรรมองค์กร เหมาะกับความเป็นสมณะ มากกว่าสะดวกใจที่จะศึกษามากกว่าเพราะฉะนั้นท่านก็มาศึกษาที่นี่ก็เป็นโอกาสที่มจรได้ มีฐานแสดงฐานะและบทบาทในการ จัดการศึกษาให้กับ บุคลากรทางพระพุทธศาสนาโดย โดยเฉพาะที่เป็นพระเจ้าพระสงฆ์ ที่สำคัญก็คือการพัฒนาบุคลากร ทางพระพุทธศาสนาพระเจ้าพระสงฆ์ของประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าไม่มีมหาจุฬา พระสงฆ์ของประเทศเพื่อนบ้านก็จะศึกษาใน สถาบันการศึกษาในประเทศของท่าน เหล่านั้นแต่ว่า โลกทัศน์ การมองโลกการเปิดหูเปิดตาเปิดขอบเขตความรู้ ทางวิชาการก็จะอยู่ใน เขตจำกัด มหาจุฬาเนี่ยในฐานะในสายตาของประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีฐานะคล้ายๆกับฮาร์วาร์ดออกฟอร์ด สถาบันชั้นนำในประเทศอื่นๆซึ่งความจริงก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าระบบและกลไกในการจัดการศึกษาที่เป็นระบบระเบียบและเป็นที่น่าเชื่อถือ มหาจุฬาหนึ่ง อยู่ในระดับประมาณ สามสิบห้า สามสิบหก ของสถาบันอุดมศึกษาในประเทศไทยจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งในประเทศไทย ก็ถือว่า เป็นที่น่าเชื่อถือในสายตาของประชาคม ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะบทบาทในการให้การศึกษากับพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยถือว่า ชัดเจนมาก เป็นการให้องค์ความรู้ทั้งทางด้านพระพุทธศาสนา ทั้งในส่วนที่เป็นศาสตร์สมัยใหม่ และชัดเจนก็คืออย่างที่หลวงพ่อนายกสภาพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ว่า ต่อไปท่านที่เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับสูงเป็นเจ้าอาวาส จะเป็นผู้ที่จบจากมหาจุฬาเป็นส่วนมาก แต่ที่เราเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือเรื่องของ วิธีการในการบริหารกิจการคณะสงฆ์ เป็นคุณูปการอย่างมากที่ทางมหาจุฬาเนี่ยได้เปิด หลักสูตรระดับประกาศนียบัตร บริหารกิจการคณะสงฆ์ท่านรองทั่วไปก็นั่งอยู่ที่นี่นะมีส่วนร่วม เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงทางด้านนี้แล้วก็ขยายฐานเป็นการจัดการเชิงพุทธปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก ไอเนี้ยชัดเจน เวลาสื่อความการบริหารกิจการคณะสงฆ์โดยประยุกต์ เอาแนวคิดทฤษฎีทางการบริหารยุคใหม่เพื่อมาบริหารกิจการคณะสงฆ์เนี่ย พูดกันคำสองคำก็รู้เรื่อง เราจะเห็นว่ามีโครงการต่างๆมากมายที่ มีการบริหารจัดการ อย่างเป็นรูปแบบที่เป็นแบบสมัยใหม่ สำคัญอย่างยิ่งก็คือการบริหารจัดการทรัพย์สินทางพระพุทธศาสนา ทรัพย์สินทางพระพุทธศาสนานี่ครับ เป็นทรัพย์สินของชาติที่มีคุณูปการต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ เมื่อก่อนนั้นการ บริหารจัดการให้เกิดคุณค่า มูลค่า และราคาที่มีคุณูปการต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย อาจจะนำ มีประสิทธิภาพอาจจะไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จากการที่มจรได้ให้องค์ความรู้ แก่พระเจ้าพระสงฆ์ในการบริหารกิจการคณะสงฆ์บริหารทรัพย์สินทางพระพุทธศาสนา เราจะเห็นว่าหลายวัดเอาเอาเฉพาะในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยกลายสภาพเป็นวัดท่องเที่ยวเป็นที่พึ่งทางใจ และที่สำคัญก็คือเป็นคุณูปการให้เป็นแหล่งทำมาหากินของลูกหลานชาวบ้านที่เป็นคนทำมาหากินทั้งหลาย อันนี้ชัดเจนเป็นบทบาทฐานะและบทบาทอันที่หนึ่งของมจรกับการพัฒนาจิตใจและสังคมประการแรกอนุโมทนาบุญ ร่วมกันอันที่สอง บทบาทในการพัฒนาศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของคนในชาติเนี่ย ยุทธศาสตร์ชาติมีอยู่อย่างน้อยสองข้อที่พูดถึงการพัฒนาศักยภาพมนุษย์ และการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของคนในชาติ ขีดความสามารถในการแข่งขัน ถ้าจะแบ่งออกเป็นส่วนเป็นส่วนเนี่ย ก็คงมีอย่างน้อย สามส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นโครงสร้าง พื้นฐาน ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นระบบและกลไกในการบริหารจัดการดำเนินงาน แต่ส่วนที่สามเนี่ย สำคัญอย่างยิ่งก็คือ ความรู้ความสามารถ ของคน ซึ่งในความรู้ความสามารถของคนนะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นความรู้ความเข้าใจทางด้านวิชาการ กับส่วนที่เป็นความรู้ความเข้าใจวิชาชีวิต วิชาบริหารจัดการตัวเอง ผมให้ดู คุณสมบัติศักยภาพที่เรียกว่าศักยภาพของคนที่อยู่ในตัวคนเนี่ย ในตัวเราเนี่ยมีปัญญาอยู่ สามประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือสชาติกะปัญญาเนี่ยปัญญาติดตัวมาแต่เกิด ทุกคนมีเหมือนกันหมด ภาษาอภิธรรมก็คือเจตสิกข้อสุดท้ายนั่นแหละปัญญินทริยะเจตสิก ติดตัวมาแต่เกิด อย่างที่สองคือวิปัสสนาปัญญาปัญญาคือความเห็นแจ้ง สามคือปาริหาริกะปัญญาปัญญา เพื่อการบริหารจัดการตัวเองสชาติกะปัญญาทุกคนมีเหมือนกันหมดติดตัวมาแต่เกิด วิปัสสนาปัญญา มาพัฒนา เอาทีหลัง โดยการปฏิบัติกรรมฐาน บาริหาริกปัญญามาพัฒนาทีหลังเหมือนกันโดยการศึกษาวิชาการแล้วไปทำงานมีความรู้มีประสบการณ์เรียกว่าบาริหาริกปัญญา แต่ว่า มีปัญญาสามประเภทนี้ แล้วเนี่ย มีสชาติกปัญญาปัญญาติดตัวมาแต่เกิดแล้ว ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่มาเรียนมจรหรือเรียนในสถาบันอุดมศึกษาทั่วๆไปจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกแล้วไปทำงานมีประสบการณ์มากแล้ว ก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะสามารถ นำความรู้จากการศึกษาปริญญาสาขานั้นๆมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ มีประสบการณ์ทำงานมา ยี่สิบสามสิบ ปีบางที บางครั้งบางเวลาก็อับเฉาเบาปัญญา ไม่สามารถนำประสบการณ์มาใช้ในทำในการทำงานได้เต็มที่ ต้องมีปัญญาอันที่สองคือวิปัสสนาปัญญาเนี่ยความเห็นแจ้ง เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตเป็นฐาน ในการนำสชาติกปัญญามาใช้ประโยชน์ ในการนำปริหาริกปัญญา ความรู้ทางวิชาการและประสบการณ์มาใช้ประโยชน์เอาแล้วมหาจุฬามีส่วน ในการพัฒนาขีดความสามารถที่ว่านี้อย่างไรเนี่ย ช่วงนี้เป็นที่ทราบว่า เป็นช่วงของการเข้าฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปีของมจร โดยเฉพาะระดับปริญญาตรี ส่วนมากปฏิบัติพร้อมกันทั่วประเทศ หลังพิธีประสาทปริญญาเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ซึ่ง แม่งานในเรื่องนี้ก็คือฝ่ายกิจการนิสิตมหาจุฬาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ใช้รูปแบบพองยุบตามแนวมหาสติปัฏฐานสี่ ซึ่งก็คือสาระ ของไตรสิกขานั่นแหละนะดูตามแผนภูมิที่แสดงให้เห็นบนจอเนี่ย ก็จะชัดเจน รูปแบบไหนวิธีการใดอิริยาบถไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือการคลี่สาระของไตรสิกขา ออกมาสู่การปฏิบัติ ที่เราไปปฏิบัติวิปัสสนาจารย์กำหนดให้เดินให้ยืนให้นั่งให้กำหนดนั่นกำหนดนี่เนี่ยก็คือรูปแบบของไตรสิกขา แล้วทำไป อานิสงส์ที่เกิดจากการทำเนี่ยก็จะเกิดเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้น นี่แหละเป็นวิธีการพัฒนาศักยภาพของคนในส่วน ที่เป็นเรื่องของการสร้างภูมิปัญญาภายในตัวคน ที่มนุษย์สามารถทำได้ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ย มาจากสชาติกปัญญา คนชาติไหนก็มีเหมือนกันหมด เท่ากัน แต่สำคัญอยู่ที่การนำออกมาใช้ ซึ่ง การที่จะให้ สามารถนำออกมาใช้ได้ประโยชน์เต็มที่เนี่ยต้องมีการพัฒนา ชาติอื่นศาสนาอื่นลัทธิอื่น มีวิธีการพัฒนาตามรูปแบบต่างๆแต่ชาติไทยโดยเฉพาะมจรเนี่ยมีวิธีการพัฒนาอย่างนี้ ชาตินี้ไม่สมบูรณ์ก็ต่อไปในชาติหน้าก็ชาติต่อๆไปเพราะว่าการสะสม ข้อมูลความรู้ความฉลาดของคนเนี่ย ไปอ่านเลยในจุลกรรมวิภังคสูตรเนี่ยพูดถึงคนที่มีความรู้ความสามารถความฉลาดเป็นเลิศ แต่ละชาติมีลักษณะอุปนิสัยใฝ่รู้ชอบเรียนชอบฟังชอบเข้าไปหานักปราชญ์ราชบัณฑิตสะสมข้อมูลความรู้ อยู่เนืองเนืองแต่ละภพแต่ละชาติ เมื่อเต็มเมื่อสมบูรณ์ ก็มีคุณสมบัติภายในอย่างนี้คือสชาติกะปัญญา เพียงแต่ว่าเวลาเกิดมาเป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างสภาพแวดล้อม จึงสามารถนำสชาติกะปัญญาออกมาใช้ประโยชน์ได้มากบ้างน้อยบ้าง ไม่เท่ากัน ปราชญ์โบราณกล่าวว่าศักยภาพของคนที่อยู่ภายในตัวเราเนี่ย สชาติกปัญญาเนี่ย นำมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหายไปไหน มันก็ยังอยู่ภายในนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมจร มี หลักการวิธีการในการจัดการศึกษาให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้ทั้งส่วนที่เป็น ปาริหาริกปัญญา ก็คือความรู้ทางวิชาการ ได้ทั้งส่วนที่เป็นวิปัสสนาปัญญาก็คือความเห็นแจ้งเห็นจริง เห็นธรรมชาติของชีวิต ซึ่งจะเป็นฐานสำคัญในการนำสชาติกะปัญญาออกมาใช้ประโยชน์ กล่าวโดยภาษา ของนักการศึกษาชาวบ้านทั่วไปก็คือเก่งดีนี่แหละ จบปริญญาขั้นไหนเนี่ยบางทีถ้า ไม่สามารถ ควบคุม ดูแลจิตใจของตัวเองได้ จิตใจไม่มั่นคงไม่เป็นสมาธิ ก็นำปัญญา ไม่ต้องถึงสชาติกปัญญาแค่บาริหาริกปัญญาเนี่ย ก็นำออกมาใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นมจรของเรา บริหารจัดการศึกษาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ปัญญา ที่สมบูรณ์ครบถ้วน แม้จะไม่ปรากฏเป็นรูปธรรมชัดเจนเนื่องจากว่าเราจัดการศึกษาทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ เป็นนวัตกรเพื่อสร้างนวัตกรรม เพื่อการบริหารจิตใจ และบริหารจัดการแก้ปัญหาของสังคมประเทศชาติเป็นหลัก เป็นเรื่องของนามธรรมมจรนั้นเป็น องคาพยพที่สำคัญอย่างยิ่งในการผลิตบุคลากรทางด้านนี้ไปอยู่ในส่วนงานนั้นส่วนงานนี้ ทำหน้าที่ มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการองค์กรในส่วนนั้นส่วนนี้ เพียงแต่ว่าในชั้นนี้ อาจจะยังไม่ปรากฏ ให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน แต่ว่า ในอนาคตยิ่งจะมีความชัดเจนมาก ยิ่งขึ้น เรื่อยๆ
สถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแห่งนี้จะพัฒนาไปสู่การเป็นสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาระดับโลกโดยเน้นในเรื่องของการพัฒนาจิตใจและสังคมดังที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติกวีท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับที่สำคัญในช่วงนี้นะครับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นมีโครงการที่สำคัญก็คือโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปีโดยมหาวิทยาลัยจัดขึ้นทั่วประเทศนะครับระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ซึ่งจะมีพระคุณเจ้ามีนิสิตของมหาวิทยาลัยนั้นปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกว่า สองหมื่น รูปคนครับ ทั่วประเทศท่านใดที่อยู่ใกล้ตรงไหนเห็นพระคุณเจ้า เห็นพระภิกษุสามเณรปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็เข้าไปถวายการสนับสนุนการส่งเสริมในการปฏิบัติธรรมนี้นะครับ เพื่อเป็นการนำความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนามาพัฒนาจิตใจและสังคม สำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล
สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและ